ตามสบายแต่ท่านพญาพลานรงค์ ท่านเดินทางมาเราถึงที่นี่วันนี้มีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าท่าน พระองค์รู้อยู่แล้วก็ไม่น่าถามไม่ใช่ค่ะ เรื่องงานวิวาห์ระหว่างฟ้าชายโกเมศกับดวงดาวลูกสาวกระหม่อมไงล่ะท่าน พระองค์ลองให้เหตุผลดูสิว่ามันหมายความว่ายังไง ทำไมได้ทรงบิดพลิ้วปลายชิวหาอย่างนี้นะ เราขอโทษท่านจริงๆนะ เราไม่ได้ตั้งใจเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ท่านเข้าใจเราด้วย เราจำได้ว่าเราได้ทำเป็นสนธิสัญญากับท่านพระยาพลานรงค์เอาไว้ว่า ใจคว้าชายโกเมศลูกของเราแต่งงานกับลูกสาวของท่าน นัดไว้1 ปีจัดงานแต่งงานแต่ทำไม่ได้ก็เมื่อตอนนี้ลูกของเราไม่ได้อยู่ภายในราชวังท่านเข้าใจเราด้วย กระหม่อมนะเข้าใจพระองค์อยู่แล้วไม่ใช่ค่ะ แต่พระองค์ต้องเข้าใจกระหม่อมด้วยหัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างไม่ใช่ค่ะ กระหม่อมต้องละอายขายหน้าประชาชนทั้งประเทศ เพราะได้ไปบอกแขกเรือมากมายหลายประเทศ แต่พอถึงวันงานแต่งงานถูกยกเลิกถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดมันหมายความว่ายังไงไม่ใช่ค่ะ บัดนี้ดวงดาวลูกสาวกระหม่อมเธอร้องห่มร้องไห้อยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมออกไปสุงสิงคบค้าสมาคมกับใครเหมือนเมื่อก่อน เพราะเธอต้องอับอายขายหน้าประชาชน เธอพูดอย่างเดียวว่าเธอจะฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตายซะอย่างเดียวน่ะ เข้าใจกระหม่อมด้วยเราขอโทษท่านจริงๆ นะ เราขอโทษท่านอีกครั้งโอ้ยอย่างนี้เพื่อความสบายใจของท่านเราให้สัญญากับท่านอีกครั้ง ว่าวันไหนที่ฟ้าชายกลับมางานแต่งงานจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน งานแต่งงานจัดงานแต่งงานทันทีที่ฟ้าชายลูกของเรากลับมาถึงเช้าแต่งเช้าถึงเที่ยงแต่งเที่ยง ถึงบ่ายแต่งบ่ายถ้าถึงกลางดึกก็ปลุกขึ้นมาแต่งกันกลางดึก ดีไหมดีที่สุดแล้วจ้ะครับ สบายใจขึ้นเลยใช่ไหม พระเจ้าค่ะ ก็ดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ งั้นกระหม่อมจะรับอาสาตามหาฟ้าชายโกเมศด้วยตัวกระหม่อมเองเลยพระเจ้าค่ะ เพราะตอนนี้ก็พอจะรู้เบาะแสว่าฟ้าชายอยู่ที่ไหน รู้สึกว่าจะอยู่ในแถบแถวหมู่บ้านตำบลชนบท รับอาสาตามหาฟ้าชายโกเมศฟ้าชายถึงนครเมื่อไรงานแต่งงานจะต้องเกิดขึ้นลาแล้วพระเจ้าค่ะ ทูลกระหม่อมเพคะ ทำไมด้วยกันนะ ทำไมที่ทูลกระหม่อมไปตบปากรับคำเขาอย่างนั้น จัดงานแต่งงานทันทีที่ลูกกลับมา ก็รู้อยู่แล้วว่าลูกไม่รักรู้อยู่แล้วว่าลูกไม่ชอบผู้หญิงคนนี้นะ เธอไม่ต้องคิดอะไรมากปะนะ ไปพักผ่อนดูหนังฟังเพลงให้สบายใจไม่ต้องคิดอะไรมากนะเรื่องนี้ขอให้เป็นภาระของฉันนะ ไปทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจวันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะปะนะ ไปเถอะอย่าคิดอะไรมาก งั้นหม่อมฉันด้วยมันก้มลาพี่คะทูลกระหม่อม
ก็แสดงว่าฟ้าชายจะไม่กลับสู่พระราชวัง
ครับพี่นุ้ย จะเป็นตายร้ายดียังไงผมจะไม่กลับสู่พระราชวังโดยเด็ดขาด เพราะผมไม่ต้องการจะแต่งงานกับลูกสาวของท่านพระยาพลันรงค์นั่นคือดวงดาว
ฟ้าชายไม่ต้องการจะแต่งงานกับลูกสาวของท่านพระยา
ใช่ ผมรู้สาเหตุที่พญาปราณรงค์ต้องการจะให้ผมแต่งงานกับลูกสาวของมัน คือมันต้องการจะเป็นใหญ่ในนครราชจักร
ครับ มันต้องการจะเป็นใหญ่คือรวยแล้วรวยเลย ยังแล้วยังเลย ไม่มีความพอดี มีตำแหน่งเป็นถึงท่านพระยา แต่อยากให้เป็นพ่อตาเจ้าชาย แสดงว่าน้องไม่แต่งน้อง
ครับ และประการที่สำคัญดวงดาวสาวผู้นั้นเป็นสาวประเภทสาวสังคมครับพี่
ครับ เป็นสาวสังคม หมายความว่าสาวประเภทสาวไฮโซครับ ท่านเคยเอากันนี่คิดว่า
ใช่ และประการที่สำคัญตอนนี้ผมก็มีคนรักอยู่แล้ว
ฟ้าชายมีคนรักอยู่แล้ว คนรักของฟ้าชายนั่นก็คือน้องสาริยา อยู่แก่หมู่บ้านทุ่งโพ เป็นลูกของยายแจ่ม มีพ่อเลี้ยงชื่อลุงการ คนขี้เมา
รู้ดีเรื่องเพื่อน
เรื่องเพื่อนนี่แหละที่รู้มัน เรื่องเองใจกายรู้นี่ติ
สาริยาถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาก็จริงอยู่ แต่ผมรักเธอมาก ผมรักเธอ เธอก็รักผม เราทั้งสองได้เสียเป็นผัวเมียกันเรียบร้อย และประการที่สำคัญตอนนี้สาริยาเธอมีท้องได้ 3 เดือนแล้ว
น้องสาริยามีท้องได้ 3 เดือนแล้ว
ครับพี่นุ้ย
ก็แสดงว่าฟ้าชายกำลังจะมีลูกครับ ดีเลยแหละครับฟ้าชาย แค่ฟ้าชายได้ผู้หญิงพันน้องสาริยามาเป็นแม่ศรีเรือน
ดีคลานนะ อ๋อ
ดีไม่หนาแก
ดี
อ๋อ กูยกตัวอย่างมึงฟัง การปรนนิบัติผัวนี่ไม่หนาแกเลย
การปรนนิบัติผัวนี่
เออ รอบคอบถี่ถ้วน
อ่าน
เออ กูยกตัวอย่างมึงฟังสักเรื่อง เวลานอนแกไม่เคยเลยที่จะนอนก่อนผัว
ไม่เคยนอนก่อนผัว
เออ แล้วเวลาตื่นก็เหมือนไม่เคยเลยที่จะตื่นหลังผัว ก็ตื่นก่อนก็มาดับนู่นก็มาดับนี่ให้ผัวแต่ เออ นอน เออ แล้วสมมติฟ้าชายตื่นนอนตอนเช้าๆ ปานนี้ก็จะยิ้มรับแล้วแหลงด้วยวาจาที่สุภาพอ่อนหวาน
แหลงพรือ
อ๋อ สมมติฟ้าชายตื่นนอนตอนเช้าๆ แกจะแหลงเลย พี่โกเมศ พี่ตื่นแล้วหรือคะ
เกลื่อนอกว่าไงหนุ่ยแหลง
ถ้าพี่ตื่นแล้วขอเชิญเข้าไปในห้องน้ำ น้องเช็ดยาสีฟันไว้แล้ว ผ้าขนหนูแขวนอยู่ที่เก๋อตู้
เคย
แหลงน้องสาริยา อัน เออ อันผัวเพื่อนนั้นเมียเพื่อนก็ตีก็
เมียเพื่อน
เออ เมียเพื่อน ไม่เหมือนเมียกู
พันพรือเมียมึง
ว่าเช้าๆ วันนี้กูจะได้นอนดี
ซอย
คีบลูกอีไต ไอ้ผัวเปรต ไอ้ผัวอุบาทว์ นอนวัดออกมาคนมาแย่งโบกเลยนะ ตื่นได้แล้วเปรตเออ นอนมันมีสวนปาล์ม นอนมันมีสวนยางเลยนะ ตื่น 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 ตื่น
แล้วตีเท่าใดแกมึงนอนให้เมียปลุกอยู่
ฮะ
ตีเท่าใด
12 ได้เลยแหละ
อ๋อ นอนทั้งวันแล้วไม่ให้เมียปลุกพรือ
กูที่เลิกอยู่นี่กับเมีย
ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้พี่นุ้ยมีปัญหาครอบครัวด้วย
ไม่ใช่ปัญหาครอบครัว คือมีปัญหากับเมียคนเดียวนี่ครับฟ้าชาย
ปันเพลือหน่อยกับเมียมึงกูได้เก้ามึงได้เมียเด็กเจอ
เมียได้จริงไอ้เท่งแต่เมียกูมันเป็นคนกี่วะ
ช่วย ช่วย
แรงถึงเมียกูแรงเมียเปื่อนแล้วน่าตั้นเจิ้นยืนยอเมียเปื่อนแล้วน่ารัก เมียเปื่อนแล้วน่าก้มลงไหว้แล้วตีปั้นไปแล้วเมียเราเลยจัดหัวดอก ช่วย เมียกูคือว่ามันได้จริงไอ้เท่งแต่เมียกูมันเป็นคนแค่ว่าโม้แรง
เลยช่วยอ้าเมียหมู
คืออุดมการณ์ของกูตอนแรกกูต้องการจะหาเมียโม้
อุดมการณ์พี่เลยกว่าเมียจะลาดกันตั้งปี
ไอ้โมหาเมียจะลาดอะไรโบ
แล้วช่วย
เอ้า คือกูต้องการจะหาเมียโม้คือกติอุดมคติของกูคือกูต้องการว่าเต็ดไรเมียจับไม่ติดปานนั้นแหละ
แต่ไรเมียจับไม่ติด
เต็ดไรเมียจับไม่ติด
ต้องการปะนั้น
ต้องการปานนั้น สมมติเราเต็ดว่าน้อง วันนี้ปีมาได้รับบานไหม พี่ไปช่วยงานเขา พี่ไปแลหนังลุงจักปักจักเดียว พี่ไปเป็นหน้าไม้นั่งไข่นุ้ยจักปักจักเดียวน้อง วันนี้มีหนังมาเล่นก็ทำจีดีพี่มาได้รับบานไหม เราแรกว่าเราไปช่วยงานแต่หลับหลังเราไปเที่ยวโตโยตินไม่ดีว่าเนี่ย เมียโม้ไม่มีทางจับติดแต่ถ้าได้เมียฉลาดเหมือนนายห้างคอยเลยตูบกันเดินพุก ตูบกันเดินพุกตูบกันเดินพุกอะ
แล้วมึงได้เมียโม้เลยใจกี่ติดหรือ
คือมันโม้แรงนี่เต็งเมียกู
โม้แรง
เออ
โม้ปอดุนน้อย
โม้แกว่ากูแต่ไรเจือเป็น
แต่ไรเจอปีนั้น
อันก็นัดคืนนั้นนอนกับกูกูแต่จนไม่เรื่องไอ้แต่แล้วกูแต่คืนลุกลุก กูว่าน้องไอ้เนียนยังได้ก้องเปลี่ยนเดียวตายแล้ว ไอ้ร้อยอย่างนี้ก้อยนะ
แต่ว่ายังแต่ก้องมือเดียวยังเจือ ยังเจือละไม่เจือหรือว่ามันหมูล่ะ หมูตั้งใจจริง แต่ว่ายังแต่ก้องมือเดียวยังเจือยังเจือทีนี้มึงต้องเข้าใจกันเองว่ากูนี่ทำงานก่อสร้าง
ไปทำงาน7 วันกูรับบานที่ วันนั้นพอกูรับบานด่ากูมาแต่ไกลเลย
ด่ามาแต่ไกล
ไอ้พวกเกี้ยวไอ้พวกขี้แตดวะ กันว่าไอ้นี่ยังในกล้องมึงอันเดียวว่ากล้องลุงจ้อมไงยังวะ ลุงจ้อมนายลุงจ้อมพวกป่าเมียนะ ดังทีนี้ลุงจ้อมจนแนวทีดีเลย นะครับก็ขอบพระคุณรางวัลนะครับปากหลวงให้มา100 บาทปากหลวงวังเจยนี่ก็มากันไล่ๆฐานจากวังเจยก็ต้องขอบพระคุณ
แล้วนั่นแรงเรื่องมึงก่อนที่อย่าลำไปเรื่องอื่น
แสดงว่าเมียมึงจับติดไอ้โรลุงจ้อมหนังพี่ป้าหรือเมียกูได้เห็นก้อยแล้ว
แล้วทำเพื่อมึงดินี่
กูแน่ๆแต่แล้วแต่ได้รถ
แต่ได้รอด
กูว่าน้อง ลุงจ้อมมันแกเป็นคนดีกับเปลี่ยนไปน้อยมาน้อยด้วยกันตั้งแต่น้อยแต่น้อยแล้ว อันนี้แต่แรกไอ้นี่ก้องปียังตั้งจ้องอันดูตึงที่นี่ปีแบงไอ้ลุงจ้องไว้ใจอันนึง แล้วแบ่งกันได้ กูเต็ดเด้ กูเต็ดเมียกู ฮะเนอะ เมียมึงเงียบเลยกันนะ เงียบพี่ไรได้แรงกว่าเดิม ไอ้พวกโมยพวกบัดไอ้พวกกัน อันใหญ่อันแข็งเป็นเพื่อนใจ อันเล็กอันนวลไว้ใจเองนะ <laughs> โอ้ แสดงว่าหลวงสมจันทร์เอาเมียมึงแล้ว นั่นจริง เออ จริง เออ เมื่อปลื้อแกเมียเพื่อนฉันเมียไม่รู้